สวัสดีครับ มาดูกันนะครับที่นี่นนทบุรีแคมปิ้งนะครับนี่ครับ ติดต่อปลาเลยครับตกปลาแน่ พ่อมดนะครับพ่อบออยู่เดี๋ยวดูครับเป็นไงไปดูครับ
สวัสดีครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากนนทบุรีแคมปิ้งไว้ด้วยนะครับ ก็มากางเต็นท์ได้ตกปลาได้นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทีม Godfather มาก ๆ ที่มาเยี่ยมเราครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ คอยลม ให้สายชน นะ สวัสดีครับ โอ้โหโอ้โห ปลาจะวิ่งนะครับ โอ้โห อากาศมาก น้อง ตกปลาเทอร์ครับ ปลาเทอร์โดนอีกแล้วครับสีฟ้าครับสีฟ้า โอ้โหดูพอดีเลยครับเทอร์สีฟ้าครับผม Very good. ได้ไหมครับ ได้ตัวไหม อ๋อ ได้3ตัว ตัวเล็ก <laughs> มีใหญ่ตัว3โลมั้ง นู่น อ๋อนึกว่าซิงนะเนี่ย <laughs> โอ้โห โอ้โหโดนครับเรา โดนครับโอ้ยโอ้ยอ๋อ สีเหลืองครับ Godfather โดนแล้วครับ โดนนะครับ Godfather สีเหลืองครับผม โดนแล้วครับ Godfather นะครับโดนแล้วครับสีเหลืองนะครับ จนได้ครับ Godfather นะครับโอ้โห สีเหลือง เต็มคำ เบเลเกอร์ Godfather สีเหลืองนะครับ กับ เบเลเกอร์ โอเคครับ เต็มคำครับ Godfather Godfather สีเหลืองนะครับ หมายเด็ดนะครับ คืนนี้เหรอ
ฝั่งนี้ก็เยอะครับ
นึกว่าซิงกันเลยทีแรกมึงว่าไปกัดยากจัง
ใช่กัดยาก
ไม่ซิงนะ
มี
แล้วบ่อนู้นตกได้ไหมบ่อนู้นอ่ะ
ฝั่งนู้นก็ได้ครับ
อ้าวเรือเอาเรือลงได้ดิงั้นนะ
ใช่ครับ ฝั่งนู้นก็ลงได้
โอ้แล้วต้องรอคอกแล้วเดือนไหนมีคอก
โอ้โห น้าพูดตรงๆไม่ทันหรอกครับ
โอ้นี่เท่เลยเนาะนี่มัน surfboard นะ เฮ้ย ไปกลับ กลับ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 พอแล้วพอแล้ว โดนครับโดนครับโดนครับ ปาดจิกโดนครับ โดนครับ โดนครับ โอ้ยหลุดครับ โอ้จะหาที่ตัก ปลาหลุด ปีจิบครับปีจิบ ปีจิบ อ๋อ ได้ไหมครับ ได้ตัวไหม อ๋อ ได้3ตัว ตัวเล็ก <laughs> มีใหญ่ตัว3โล นู่น อ๋อนึกว่าซิงนะเนี่ย <laughs> ไพรโอเคมาดูตัวกัน โอเคครับวันนี้ ครับ โอเคครับ Godfather เองโอเคครับผลงานชัดเจน ดีครับ เย้ Godfather ไป กลับแล้ว